อ่าเป็นอันนี้ละลูกอ่าวันนี้ก่อน
ครับ
อุ๊ย
ตึม
อันนี้เก๋มาก
เป็นไรคุณอาจจะคิดว่าเป็นที่ใส่แฟ้มหรือว่าใส่อะไรเหรอไม่ใช่นะฮะ
จริงๆแล้วคือ
โอ้ย
เป็นไง
พาร์ทเอ้ยอเนกประสงค์
อ่ะไหนลำพัดหน่อยลำพัดลำพัดหน่อย
ฮะ
hot to hot
อะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่เรียนอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
หนูไปเรียนได้ไงหนูมีโชว์บนเวทีไม่สอนลำพัดอ่ะ
งงแล้วน้องงงน้องงงไม่ใช่กูงงด้วย
<laughs> เออ collectible card book
เออ
Collectible Card Book
เออ
เอ อ อันนี้
อ่ะ งงใช่ไหมว่า แล้วการ์ดมันคืออยู่ไหน
อยู่ไหนคะ
อ่า นี่ไงครับ
อุ๊ย เก๋มาก
อันนี้คือที่ใส่การ์ด
ทำยังไงถึงจะได้การ์ดและก็สมุดเล่มนี้
เพียงแค่คุณซื้อสมุดเล่มนี้เลย
เออ
อ่าฮะ
เล่มนี้คุณก็จะได้ไปแล้วเซตการ์ด
แถมให้หนึ่งชุด
แถมให้หนึ่ง
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งซองมีกี่ใบมีกี่ใบ
หนึ่งซองมีห้าใบ
เออ ราคา
ราคานะครับต้องบอกว่า ฟังแล้วอึ้งมากหกร้อย กับอีกห้าสิบบาทครับ
เก้าสิบบาทค่ะเออ
เก้าสิบครับ
อ๋อก็คือว่าหกร้อยเก้าสิบบาทก็คือได้ทั้งตัวแฟ้มนี้เลยแล้ว